สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ PS9 สื่อสร้างสรรค์สังคม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ PS9 สื่อสร้างสรรค์สังคม จากสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 เสริมสร้างวิชาการบนฐานธรรม หนุนนำความรู้สู่ความยั่งยืน จะมีอะไรที่คอยติดตาม เดี๋ยวเราไปพบกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกับ PS9 สื่อสร้างสรรค์สังคม จากสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ PS9 สื่อสร้างสรรค์สังคม จากสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกับ PS9 สื่อสร้างสรรค์สังคม จากสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 PS9 สื่อสร้างสรรค์สังคม จากสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 เสริมสร้างวิชาการบนฐานธรรม วันนี้จะมีอะไรดีๆ มาบอกกล่าว เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ วันนี้ PS9 สื่อสร้างสรรค์สังคม จากสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 เสริมสร้างวิชาการบนฐานธรรม หนุนนำความรู้สู่ความยั่งยืน วันนี้เรามีอะไรดีมาบอกกล่าวท่าน จะมีอะไรบ้างไปติดตามกันครับ